สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2 ที่น่ารักทุกคนนะคะเจอกับครูเบนอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะ นะคะให้นักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่126นะคะเรายังอยู่ในเรื่องของการชั่งนะคะแต่หน้านี้นะคะเป็นการวัดน้ำหนักตัวนะคะหน่วยของมันจะเป็นกิโลกรัมแล้วก็ขีดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ข้อที่1นะคะเขาให้อ่านน้ำหนักและเติมคำตอบ จากรูปภาพนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่า เครื่องชั่งนี้นะคะมันจะมีตัวเลขใช่ไหมคะ มันจะไม่มีเข็ม นะคะมันจะมีตัวเลขเห็นไหมคะมันจะมีเลข3เลข1แล้วก็จุดแล้วก็เลข9นะคะนักเรียนอาจจะดูไม่ชัดเดี๋ยวครูเบนจะเขียนไว้ข้างนอกนะคะมันจะมีเลข3เลข1แล้วก็จุดแล้วก็เลข9แบบนี้นะคะ นี่ครูเบนเขียนไว้แบบนี้นะคะ บางคนนะคะอาจจะดูไม่ชัดนะคะ ในวิดีโอนะคะครูเบนเขียนตั้งไว้ข้างนอกนะคะ นักเรียนดูนะคะก่อนหน้าจุดนี้นะคะ จะเป็นกิโลกรัมค่ะ หน้าจุดทศนิยมนะคะ จุดที่เป็นจุดนี้เขาเรียกว่าจุดทศนิยมนะคะหน้าจุดจะเป็น กิโลกรัมค่ะ หลังจุดนี้นะคะมันจะเป็นขีดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเด็กผู้ชายคนนี้หนักกี่กิโลกรัมกี่ขีด เมื่อกี้ครูเบนบอกว่าหน้าจุดเป็นอะไรคะกิโลกรัมใช่ไหมคะ กิโลกรัม เด็กชายคนนี้หนักเท่าไหร่คะมีน้ำหนัก31กิโลกรัมใช่ไหมคะ หลังจุดเป็นอะไรคะครูเบนบอกว่าเป็นขีดหนักกี่ขีดอะคะ หนัก31กิโลกรัมกับ9ขีดนะคะ ครูเบนอยากถามว่ายังขาดอีกกี่ขีดคะผู้ชายคนนี้เด็กผู้ชายคนนี้จะหนัก32กิโลกรัม ก็ยังขาดอีก1ขีดใช่ไหมคะเพราะว่า1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีดนะคะถ้าผู้ชายคนนี้เพิ่มอีก1ขีดจะหนักเท่าไหร่คะ32กิโลกรัมนะคะมันจะเพิ่มมา1กิโลกรัมนะคะ ส่วนข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4นะคะครูเบนให้นักเรียนทำเองนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะถ้าอยู่ในแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะสามารถดูได้ชัดเจนนะคะแต่เวลาครูเบน มาอัดวิดีโอนะคะมันจะดูไม่ค่อยเห็นนะคะ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 นะคะครูเบนให้นักเรียนทำเอง ต่อไปนะคะให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่127นะคะ เขาให้เติมคำตอบ เรามาดูนะคะมีเด็กอยู่3คนด้วยกันนะคะ คนแรกชื่ออะไรคะชื่อขุนนะคะคนที่2ชื่อแก้วตาคนที่3ชื่อใบบัวนะคะ เด็ก3คนนี้นะคะ เขาชั่งน้ำหนักกันใช่ไหมคะแต่เขาใช้เครื่องชั่งน้ำหนักคนละแบบกันใช่ไหมคะ สำหรับขุนนะคะเขาจะใช้เครื่องชั่งน้ำหนักแบบอะไรคะแบบตัวเลขใช่ไหมคะ มาดูแก้วตาบ้างแก้วตาเขาจะชั่งน้ำหนักแบบอะไรคะแบบเข็ม แบบเข็มชี้น้ำหนักนะคะ ต่อไปของใบบัวก็แบบอะไรคะแบบตัวเลขเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เมื่อกี้ครูเบนบอกแล้วใช่ไหมคะว่าหน้าจุดทศนิยมจะเป็นกิโลกรัมหลังจุดเป็นอะไรคะเป็นขีดดังนั้นขุนหนักเท่าไหร่คะขุนหนัก37กิโลกรัมกี่ขีดนะคะหลังจุด9ขีดนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ต่อไปของแก้วตาก็เหมือนกันค่ะ แก้วตาหนักเท่าไหร่คะ หนัก18กิโลกรัมกี่ขีดนะคะ ให้นักเรียนนับดูนะคะกี่ขีดคะ1 2 3 4 5 6ขีดนะคะ สำหรับข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5นะคะให้นักเรียนทำเองนะคะ แล้วก็ข้อที่4ข้อที่5ให้นักเรียนตอบเป็นชื่อคนนะคะว่าใครเบาที่สุดแล้วก็ใครหนักที่สุด ต่อไปนะคะให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่128นะคะเป็นการวัดน้ำหนักเป็นกรัมจากที่เราเรียนมานะคะเราจะเรียนอะไรมาคะเราจะเรียนกิโลกรัมมาเรียนขีดมาใช่ไหมคะ วันนี้นะคะมันจะมีเพิ่มคำว่าอะไรขึ้นมาคะ คำว่ากรัมเดี๋ยวเรามาทบทวนมาตรานะคะการชั่งน้ำหนักกันก่อนนะคะ1กิโลกรัม เท่ากับ10ขีดใช่ไหมคะที่ครูเบนเคยสอนมา ต่อไป1กิโลกรัมความรู้ใหม่วันนี้นะคะ1กิโลกรัม เท่ากับ 1,000 กรัมนะคะ1,000 กรัม แล้วครูเบนถามว่า 1,000 กรัมกับ10ขีด มีค่าเท่ากันไหมคะ เท่ากันนะคะเพราะว่า10ขีดก็เท่ากับ 1,000 กรัม 1,000 กรัมก็เท่ากับ10ขีด เห็นไหมคะ10ขีดมันก็1กิโล 1,000 กรัมก็1กิโลดังนั้นนะคะมีค่าเท่ากันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น10ขีดหรือ 1,000 กรัมก็เท่ากับเท่าไหร่คะ1กิโลกรัมนะคะ ถึงแม้นะคะหน่วยของมันจะไม่เหมือนกันแต่ มันมีอะไรคะน้ำหนักที่เท่ากันนะคะ ต่อไปค่ะ1ขีด เท่ากับ100กรัมค่ะ1ขีดเท่ากับ100กรัมถ้า2ขีดนะคะก็200กรัม3ขีด300กรัม4ขีด400กรัมนะคะ5ขีดก็500กรัมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในตัวอย่างนะคะเขาให้โยงเส้นจับคู่เครื่องชั่งกับน้ำหนักนี่คือเครื่องชั่งใช่ไหมคะฝั่งนี้คือน้ำหนักเห็นหน่วยไหมคะหน่วยของมันจะเป็นกรัมใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะข้อที่1เขากำลังชั่งอะไรคะหัวหอมใช่ไหมคะหัวหอมของเรา หนักเท่าไหร่คะหนักกี่ขีดเอ่ย หัวหอมของเราหนักกี่ขีดคะเดี๋ยวเรามานับดูนะคะ ครูเบนบอกเลยว่าเราจะไม่เริ่มนับที่เลข0ใช่ไหมคะเราจะเริ่มนับ1ขีดนะคะที่ถัดไปนะคะขีดถัดไปก็คือ1ขีด2ขีด3ขีด4ขีด5ขีด6ขีด7ขีด8ขีด9ขีด10ขีด นะคะเข็มนะคะจะไปชี้ที่เลขอะไรคะเลข1 1นี้ กี่ขีดนะคะที่ครูเบนนับเมื่อกี้10ขีด10ขีดเท่ากับกี่กรัมอะคะ10ขีดเท่ากับ 1,000 กรัมใช่ไหมคะ ให้นักเรียนนะคะโยงเส้นจับคู่นะคะ10ขีดก็เท่ากับ 1,000 กรัมนะคะ1ขีด100 2ขีด200 3ขีด300 4ขีด400 5ขีด500 6ขีด600 7ขีด700 8ขีด800 9ขีด900นะคะ10ขีดก็ 1,000 กรัมนะคะ หรือ1กิโลกรัมนั่นเองนะคะ เข็มนะคะชี้ที่เลข1พอดีก็คือ 1,000 กรัมต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งข้อค่ะก็คือข้อที่2เรามาดูที่แตงกวาค่ะ เรามาดูที่แตงกวาแตงกวานี้หนักกี่ขีดคะ นักเรียนต้องรู้ก่อนนะคะว่าหนักกี่ขีดแล้วไปดูนะคะว่ามันเท่ากับกี่กรัมหนักกี่ขีดนะคะ ลองนับดูค่ะ1 2 3 4 5 5ขีดใช่ไหมคะ5ขีด5ขีดเท่ากับกี่กรัมอะคะ1ขีด100กรัม2ขีด200กรัม3ขีด300กรัม4ขีด400กรัมแล้วถ้า5ขีดนะคะ ก็500กรัมใช่ไหมคะนักเรียนก็โยงเลยค่ะ ไปหา500กรัมนะคะให้นักเรียนโยงเองนะคะ ต่อไปเรามาดูค่ะมันมีข้อที่4ค่ะที่มันต่างจากเพื่อนนะคะ ข้อที่4เขากำลังชั่งอะไรอยู่คะ ข้อที่ 4นะคะเขากำลังชั่งเห็ดหอมอยู่นะคะเห็ดหอม หนักกี่ขีดคะดูก่อนค่ะ นับเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7นะคะจากที่ นักเรียนเห็นใช่ไหมคะ เข็ม ของเครื่องชั่งนี้นะคะมันจะอยู่ระหว่างขีดที่7กับขีดที่8ก็คือครึ่งของขีดใช่ไหมคะครึ่งขีดเท่าไหร่คะ1ขีดเท่ากับ100กรัมถ้าครึ่งนะคะครึ่งหนึ่งของ100คือเท่าไหร่คะ50ใช่ไหมคะดังนั้นนะคะ เห็ดหอมนี้หนักเท่าไหร่คะ700เท่าไหร่คะ700ยังไม่ถึง800ใช่ไหมคะยังไม่ถึง800กรัมเพราะว่าเข็มเห็นไหมคะมันอยู่ระหว่างครึ่งหนึ่งของ กรัมกรัมหนึ่ง100ครึ่งหนึ่งก็คือ50ดังนั้น เห็ดหอมนี้หนักเท่าไหร่คะ750ใช่ไหมคะ750นักเรียนก็ไปดูนะคะว่ามันตรงกับน้ำหนัก อันไหนนะคะแล้วก็ให้นักเรียนนะคะ โยงเส้นได้เลยค่ะ นะคะ750นะคะนักเรียนดูนะคะว่ามันตรงกับน้ำหนัก อันไหนนะคะนักเรียนก็โยงได้เลยนะคะ สำหรับข้อที่2 3 4นะคะนักเรียนทำเองนะคะในหน้าที่128ต่อไปค่ะให้นักเรียนเปิดในหน้าที่129นะคะวันนี้นะคะจะพิเศษหน่อยนะคะครูเบญจะให้นักเรียนทำ4หน้านะคะแต่แต่ละหน้านะคะไม่เยอะนะคะบางหน้าก็ โยงอย่างเดียวนะคะบางหน้าก็เขียนตัวเลขนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ ต่อไปในหน้าที่129เรามาดูกันละได้เลยค่ะข้อที่2อ่านน้ำหนักสิ่งของแล้วเติมคำตอบเขาถามหน่วยเป็นอะไรคะ หน่วยเป็นกรัมใช่ไหมคะเมื่อกี้ไหนลองทบทวนสิคะว่า1กิโลกรัม เท่ากับกี่กรัมอะคะ1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะ อย่าลืมนะคะนักเรียนต้องจำให้ได้นะคะ1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม1ขีดอะคะ1ขีดเท่ากับกี่กรัมเอ่ย1ขีดเท่ากับ100กรัมใช่ไหมคะ นักเรียนมาดูค่ะ ในข้อที่1เป็นเขากำลังชั่งอะไรอยู่คะมะเขือใช่ไหมคะมะเขือหนักเท่าไหร่คะ อันดับแรกนะคะนักเรียนต้องดูก่อนนะคะว่ามันหนักกี่ขีดนะคะแล้วก็ไปเทียบนะคะว่ามันเท่ากับกี่กรัมกี่ขีดนะคะ1 2เราไม่เริ่มนับที่เลข0นะคะครูเป็นย้ำหลายครั้งแล้วนะคะ1 2 3 4 5เข็มชี้ไปที่ ขีดที่ 5 ค่ะ5ขีดเท่ากับกี่กรัมอะคะ5ขีดเขาไม่ให้ตอบเป็นขีดนะคะ นักเรียนดูด้วยนะคะ นักเรียนตอบ5กรัมได้ไหมไม่ได้นะคะเขาถามเป็นอะไรคะเขาถามเป็นกรัม แล้ว5ขีดเท่ากับกี่กรัมอะคะ1ขีด1ขีด100ถ้า5ขีดนะคะก็500ใช่ไหมคะเขียนเลยค่ะ500กรัม ถ้าตรงนี้นะคะเขาจะถามเป็นขีดนักเรียนตอบ5ขีดถ้าเขาถามเป็นกรัมต้องเป็น500กรัมนะคะ ถึง5ขีดกับ500กรัมมีค่าเท่ากันแต่หน่วยเหมือนกันไหมคะ หน่วยมันไม่เหมือนกันนะคะเขาถามเป็นกรัมเราก็ตอบเป็นกรัมนะคะ ส่วนข้อที่เหลือนะคะข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4นะคะครูเบนให้นักเรียนทำเอง งานนะคะที่นักเรียนต้องส่งครูเบนวันนี้นะคะมี4หน้าด้วยกันค่ะ ก็คือ ในหน้าที่126ค่ะ127 128นะคะแล้วก็ ในหน้าที่129นะคะ สีหน้านะคะสำหรับวันนี้ สำหรับนักเรียนนะคะที่ทำเสร็จแล้วนะคะถ่ายส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูเบนนะคะเดี๋ยวครูเบนจะทยอยตรวจให้นะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ